โว้ย
อะไรด่าแค่นี้ก็ด่าตั้งหนานะแก่เหรอโถที่ใจร้าย
ใครด่านะว่าอีแก่วะ
เออ
อีแก่บ้าน
พูดดังๆสิเอา
อีแก่ อีช็อกโกแล
อยู่ เดี๋ยวนะก็สวนเดี๋ยวนะก็สวนอยู่ให้ถึงกูแล้วกันอีสัตว์
อยู่ให้แก่เหมือนกูก็แล้วกันนี่เหี้ยนะบอก
เอออยู่ให้เหี่ยวเหมือนกูแล้วกัน
ไม่ได้เหี่ยวแค่เหี่ยวดิเหี่ยวทั้งตัว
โอ้ย พ่อวับแม่มึงไอ้สันดาน
ว้าว
กูตายวาร์ปจนกูตาย
วาร์ปไม่ว่าแต่กูตาย
ไอ้เหี้ยธนูมันไม่วาร์ปเรื่องไงวะที่ธนูอ่ะ
พดเข้าบ้านพดเข้าบ้าน
โอ้ยเอ็นเก็บไม่ได้เลยเนี่ย
เฮียสักแข่งโคตรสวยไม่มีใครอยู่ด้วย
กูเนี่ยอยู่กับมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อยู่
ยิงอยู่
ดีนะที่ล้างหมดพอดี
เอ๊ะกูใส่
เหี้ยสกอร์แม่งขึ้นมาเท่ากันเลยเหี้ย
อยู่ไหนอะตายแล้วนี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ตายเลยล่ะวอดก้าอย่าปล่อยข่าวลวงนะหมู
อยู่ตรงไหนไม่เห็นเลย
ไม่ไปเธอไปเข้าบ้านมาเถอะพวกฉันจัดการหมดแล้ว
เขาตีปั้นกันอยู่ หายไปไหนกันไม่รู้
สวยสวยโอ้พี่สวยพี่สวย
มอมด
เออนั่นแหละ
กรีดมันออกมาค่ะ
ไม่ตายห่าเลยวะ
เสือกมันไม่พกหม้อใส่ตัวด้วย
โอ้ยทำไมกูไม่ฟินิชธนูวะ
ฆ่าใครตายไปนี่
ไม่มีหม้อ
อุ้ย
ไม่มีหม้อ
บ้านแตกบ้านแตก ไม่เป็นไรหรอกดาบอะไม่มีหม้อ
มีหรือไม่มีก็เหมือนกัน
มีถ้ามีก็คือจะตีเข้าตายแต่ว่าโอ้โหเฮียในบ้าน
แข็งหมดแล้วในบ้านอะออกมา
เอาไม่บอก
ไม่มีเพื่อนเลย เห็นแล้ว
กูเห็นแล้ว
วิ่งหมอมานะแข็งหมดแล้วแต่ไม่มี
กูแข็งเหมือนกันนี่เฮียตอนเนี้ยกูแข็งเหมือนกันไอสัตว์
หมายถึงชวนแข็งเหรอ
หี
โอ้โหตาย
กำลังจะบอกเลย
หมดแล้วหมดแล้วอีกนิดนึง
หมดในบ้านหมด
ไอ้เหี้ย สัตว์ กู มันวิ่งเยาะเยาะนี่กูอดใจไม่ไหวจริงว่ะไอ้พวกพินวิ่งเยาะเยาะเนี่ยไอ้สัตว์
เอาพินเน็บเอว
มันต้องตีอ่ะไอ้เหี้ย
มันน่ากิน
โอ้โหแล้วดึงกูกลับมาที่บันได
เหี้ยพิษ13,000มันไม่ร่วงโอ้โหมีคนแก้ให้เหี้ยหมอเจฟแก้ให้โพไอ้สัตว์
ใช่เหรอวะ
น่าใช่หรอกมั้ง
เออโอ้พ่อมึงปานมาแล้วแข็งไอ้เหี้ย
แล้วลงปานเลย
โชคดีเกินไปนะมึงอะโชคดีนะไอ้เหี้ย
โอเค
แข็ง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 ตาย
ตายเออตายดีแข็งก็ตาย
ไอ้เหี้ยกำลังจะแทงหันกวางเหี้ยแข็งไอ้สัตว์
แข็งคืนแล้วเกิดมา
ธนูฟรีธนูฟรี
ยิงโย วอดก้าไปต่อวอดก้าพิษมันอีกลูก
หันอ้อมไปเก็บธนูหน่อย
เหี้ยโดดแล้วก็ไม่ตี
เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่ แตกแล้ว
โอ้โหแข็ง
กูตายกูตายกูตาย
เหี้ย
เมื่อไหร่มันจะแก้วะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออ4+12จังหวะโคตรส้นตีนอย่างนี้อีกละ
โอ้โหตาย
ในบ้านเต็มเลย
อู้พิษกูติดบท12อีกเหี้ยมันช่างง่ายได้แล้วขนาดนี้วะ
บอกโคตรพ่อโคตรแม่มันแก้ดิไอ้เหี้ย
แล้วพ่อก็ไม่
เดี๋ยวมึงสะท้อนดาบตายเหรอ
เออ
หมดยังในบ้านอะ เกิดหมอมา
มีเฮดดีอยู่
เกิดหมอมาทำแดง เห็นละ
โอเคแล้ว
ล็อกละ
หมดแล้วใช่ไหมบ้านจะได้เกิดนอก
ไอ้เหี้ย60,000ได้ใช้แบบว่า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เกิดหมอทำแดงให้หน่อย
เสริมน้ำเป็นเสริมแล้วครับ
ที่ทำแดงเกิดหมอ
สะท้อน
ได้
ที่ทำแดงเกิดหมอ
เกิดแล้วครับเกิดแล้วครับ
หลัง
ซัดเกิน
ไอ้หลบหลีกอีก โอ้กูตาย
ยิงยิงยิงพิษแล้ว
เออ ยิงอยู่โอเค
กลัวใครดีวะ
หมูหนอนควยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เหี้ยลูกแก้วกูเบิดได้ไงวะไอ้สัตว์
เพราะหมอฮิวอยู่ในบ้านปะจะได้ไม่เกิดหมอนี่
โอ้โหมันแข็งใส่เรา
ตาย
โอ้โหเฮียหลบกูอีกทีที่สองบ้านเยอะบ้านเยอะ
โอเคเดี๋ยวเกิดบ้าน
มาแล้ว
โอ้โห
รอบนี้มันมุ่งเนาะมุ่งบ้านอย่างเดียวเลย
อืม
เยอะเลยอ่ะ
ทำบ้านให้นั่นเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนอาชีพพี่อะไรวะไม่มิน
โอ้โห
มีอาชีพตีไกลเลยไม่แต่ว่านินก็มันเดินตามอยู่นะ
อย่างเยอะเลยในบ้านอ่ะ
เกิดบ้านโว้ย
เออกำลังมากำลังมา
ไอ้เหี้ยวิ่งคู่กูงี้โดนยิงตายคู่ปะเนี่ยไอ้สัตว์เออบางขายถั่วมันทีดิเหี้ยแม่มันจุกูทั้งบ้านนี่สัตว์
ไอ้เหี้ยบ้านเคลียร์ไม่หมดสักที
กูก็ยืนเลย
กูรู้ละไม่ต้องเกิดหมอแล้วมาเล่นข้างนอก
เกิดนอกวิ่งเข้าอ่ะเกิดนอกวิ่งเข้าบ้าน
เอาบินบ้านมันบ้างดิ
ไม่มีบ้าน
กูอยู่ในบ้าน
นั่นก็เกิดบ้านพร้อมกันดิไปยืนอ
ไอ้เหี้ยกูแทงกันกวางเรารีสองทีเลยเหี้ยเราที่คืนนี้ไม่แม่นเลยเว้ย
38ไม่ตายเหี้ยเออโอเคเออไล่เก็บทีละตัวได้อยู่
40,000กูยืนยิ้มใส่
เฮ้ยแม่แม่แม่
ตายแล้วจ้าตายแล้วจ้าตายแล้วจ้าตายอยู่นานแล้ว
แข่งสองรอบติดต่อกัน
มาแล้วมาแล้ว
นี่แตกดิมึงเจอแคนเซิลดิโพส
เออเจอแคนเซิลดิเหี้ย
วิชา
อ้าวเพื่อนมึงตายแล้วไอ้โพ
นอนเร็วนอน
สองอ๋อมึงอ่ะเอาแข่งแล้ว
ยิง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 
แข่งข้างหน้ากู
เหี้ยจัดเลย
จังหวะนรกดิมึง บาทาวิ่งไปแล้วบาทา ปั้นก็ได้
ปอสิทธิ์
ไอ้เหี้ยตีไม่โดนไอ้สัตว์
เดียว
โอ้ยอยากแก้คูดาวอ่ะแก้วัดก้าไม่ได้เมื่อกี้
เดียวกูลงเลย
กูวิ่งได้แล้วกูวิ่งได้แล้วต่อยหมอยต่อยหมอยเอ้ยหมัดไอ้เหี้ยหมัดหมัดเก๊กู
ผมมุ่ง
เก๊กู
แต่ปั้น
เก๊กู
พี่ท็อป พี่ท็อปเล่นเลยเดี๋ยวแก้ให้
ไปเลย
กูแก้ตัวเองไปด้วยเมื่อกี้ แต่รอดอยู่ใช่ปะ
แม่งเขาวิ่งเข้าไปกูแข็งชัวร์เลยวะ
กูรอดอยู่อ้ากูตาย
มีแค่สามเหลืองก็ดีเมื่อกี้
โอ้ยแข็ง โอ้ยแข็งมันทีปุ๊บลุงเลย
ดีดไปก่อน
ดีดไปก่อน
ดีดไปก่อนเมื่อกี้เนี่ยจะถึงตัวแล้วมานี่
โอ้ สอง
เพนแหนกเพนแหนกแตะให้แล้วจ้ะ
นะ
แข่งแล้ว
แข็งแข็ง
แข่งแล้วแข่งแล้วก็เตะสินะ นี่ไงแข็งแล้วก็เตะ แข็งแล้วเราก็เตะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแทงไม่ทันไอ้สัตว์
พี่แปงพุ่งไปไกลยังวะ
ก็กูเห็นไงว่ามันจะพุ่งมาพิษแน่นอนเนี่ย กูลุ้นให้มึงแข่งอยู่นะแต่เมื่อกี้เนี่ยตอนมันพุ่งเข้ามา
แข่งแค่สองรอบมั้งผมแข่งแค่สองรอบอะ
ไม่เห็นมีใคร
มันมุ่งแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ขามลูกรัก
มาแล้วว่าจ้า จ้า
มาแข็ง
ปันเอ้ยมันกำลังมา
ผมขอสหายแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยพีแนกไอ้สัตว์แม่งยืนไม่รู้อีโนอีเน่เลยกูแทง ขำวะเหี้ยธนูโง่จัด
ปั้นปั้นปั้น
อีกที่หนึ่งอ่ะมึงไอ้นี่ดิติ๊กสัญลักษณ์ไว้บนหัวติ๊กสัญลักษณ์ไว้บนหัวธนูดิฮันจะได้เห็นง่าย
เยอะแข็ง
อ้าว50,000กูไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โหทวนไม่ตายหรอเมื่อกี้กูนึกว่าตายละ
ๆตาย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 
อ๋อเหี้ยไวสืบพันธุ์ดีสีทอง
คนเดียวหรอ
โอ้โหเดือดจัดแค่หน้าบ้าน
เยอะเยอะเยอะ
ชุลมุน
เจอน้องเดียไงแล้วเจอน้องเดียไงแล้วก็เตะน้องไง น้องมัน
อยู่ในบ้าน
โอ้แข็งไอสัตว์ เหี้ยเกิน
มีเข้าบ้านเยอะนะ
ให้สองเลยนินจาโอเคกูตัวเดียวกูตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห 29,000ทำไมไม่ตาย
ให้สองไอ้สัตว์
เหี้ยมั่นมั่นใครความมั่นไอสัตว์
ให้สอง
สอง
ให้สองไอ้เหี้ยกูตัวเดียวกูตายไอ้เหี้ย
ออสการ์อย่าน้อง
บ้านเต็มบ้าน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 
ให้สอง
ยาเนาะ
ให้สองเลยถ้าเป็นแบบว่ากล้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยคูณสองไม่ตายเหรอพศเฮ้ยมึงเกินไปแล้วพศมึงเกินไปแล้ว
เอ้าไม่ตายเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยทัวร์ยี่นี่กูนึกว่าพวกตัวเองไอ้สัตว์พวกมัน
เอา
กูก็ว่าไหมมึงไม่ตาย
เออกูก็ว่า
โกโกวา
ที่หนูอยากได้
ไม่ใช่
สลักจิตสลักใจ
โอ้ยแทงไม่เข้าไอ้สัตว์เอ้ยแทงเข้า
ไอ้แปงกูแก้ให้เลยเว้ย 71,000
แหมเรียบร้อยดิมาขาม
เอ็มลบพอแก้บนแล้ว damage เท่ากับศูนย์ปะ
โอ้โหเหี้ย
ได้มองดิ
เยอะนะกูตาย
ไอ้เหี้ยนิ่งสกอร์กูนิ่งไอ้สัตว์29ตัวมา8 นาทีแล้วไอ้สัตว์
แม่เสริงใจเย็น
ตอนกล้าสาธิต
ตายเกิดอ่ะ
เกือบตายแล้วไม่ล่ะ
โดนแข่งรัว
เฮียกูแม่งเสือกมาเข้าท้องรถถังภูเก็ตไอ้สัตว์
เฮียเกะโอ้โห
ความจ้า
เฮ้ยธนูยิง800
หมายถึงมันคว่ำเหรอ
แตกดิ
กูนี่ความมีอ่ะ
แตกดิเอาดิโพเรียบร้อยดิอย่างเงี้ย
เออเรียบร้อยดี
โอเมก้า
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอเมก้าอยู่โอเมก้าเทพแข่งมันเออเลิศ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 
แข่งเราอะสิ
โอเคโอเค
กูแข่งไอ้สัตว์เอ้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยตายสัตว์เอ้ยแข็งเท่ากับตาย
แค่ยืนจ้องหน้าก็ล้มแล้ว
ไอ้เหี้ยกูวิ่งเข้าไปเคลียร์พินในบ้านก็ดีอยู่แล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดกูพังไหมเนี่ย
เฮ้ยวัดก้ามาจอดแบบนี้ไปก่อนเด้อ
กินข้าว
บ้านเยอะบ้านเยอะบ้าน3,500,000ตัว
เกินเกินเกินนี่ก็พูดเวอร์เกิน
ไอ้เหี้ยสะท้อนภูผาเหี้ย
แค่ 2.5 ล้านพอ
แข็งละตอนมีตัวเดียวอ่ะแข็งจังไอสัตว์
เออไอ้เหี้ย
หมายถึงด่ามันเหรอ
มาไอ้ด่ามันดีใครจะไปด่าน้องเดียวเรา
แปลกๆละตอนแรกกูคิดว่าด่ามันแหละหลังๆคิดว่าไม่ใช่ละ
คุยอะไรไอ้เหี้ยเจอกวางเดียวหลังไอ้สัตว์
ยังไง
ชื่อท่าแปลกๆอ่ะ เออมึงดิมึงดูดิ
มาดิกูวิ่งยาวไอ้สัตว์มาดิ
เออมาดิมาดิ
เออมาดิ
ไอ้เหี้ยรู้จักมาล่อว่ามาล่อไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
โอ้โหเป็นไง
ไอหมูไม่รอด
อ้าววาร์ปมาไอ้เหี้ยวาร์ปมาวาร์ปมาตายดีสัตว์วาร์ปมาหากูหาพ่อมึงเหรอ
ว่าครับ
เออไอ้สัตว์
ตายตรงหน้ามาตายตรงตีนนะบอกง่าย
มาตายตรงตีนนี่ส้นตีนเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทำไงมันทำไง
กระหนกปะ
โหดโหด
มันอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
แข่งไปเลยดิตายตรงตีนเราจะเรียบร้อย
โอเคโอเคแข่งไปเลยดิเหี้ยล่วงไปเลยดิมึงอะ
หมายถึงมันเหรอ
ไม่กูดิเหี้ย
ทำแดงก็อยู่หมกขวาหมอเยอะบุกได้บุกนั่งมากนะ
มาขามโอ้โห
ไปพร้อม
เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ยสลักรักมึงมีอะไรวะเนี่ย
โอ้โหไอเดียสวนกู170,000
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
นะผมตามอยู่นะผมตามอยู่
โอ้โหไอ้เฮียกูตายก่อนเลย
โอ้แข่งสวยแข่งสวย
ไอ้แค่กูตีละถึงย่าไม่เข้าอ่ะเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
ด้วยกูแข่งแล้วแก้กูด้วย
เออ
กูแข่งแล้ว
เออช่วยให้แข่งช่วยทำให้มันแข่งแล้วต้องแก้เราด้วยนี่ไงแข่งรอบยากิ
ยิงโยธนูธนู
โคตรสวยเลย
ช็อตนี้ไอ้สัตว์เอาเหี้ยอะไรมารอด
โอ้หน้าบ้านเป็นล้าน
เออเป็นล้านตัว
มาเลย
ไม่นะไม่คนละวอกูว่ากูเห็นแค่แสนตัวอย่างนี้อ่ะ
เหนื่อยว่ะ
เมื่อไหร่มันจะจบวะทรมานยังวะ
เออ โอ้สวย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 แข่งในเฮียมาก
ไปต่อไปต่อนะไปต่อไปต่อ
สามเนน
ไปกันต่อ
เดี๋ยวมึงสลักรักมึงนะ
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้ใช้
มึงจิ้มหมอกู
หนาสวยโอ้ยเหี้ยหนากับวัดกาไม่ขโมยแม่ลูกไอ้เหี้ยแม่
พี่วันก้าไปแล้ววันก้าไปก่อนลูกกู
วันกล้าไปก่อนลูกกู
เดี๋ยวเห็นนะเดี๋ยวตีธรรมดาเดี๋ยวตีธรรมดาทำไมเดียว
หมูหมูมาหมูปรสิตแล้วเอามันต่อ
กลางอะเมาส์กลางอะ
โผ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 ไปหาหมู
ชิบหายได้สัตว์
เป็น
เฮ้ยมันไม่ตีกูอ่ะมันไม่ตีกูมันรู้ว่าต้องตีใครเหี้ยมันรู้ว่าคนต้องตีใครก่อน
แวะ
เดี๋ยวกูเอาเองขี้ลิ้นเนี่ย
กูผิดแล้วไป
ไอ้เหี้ยมันหนีกูว่ะ
แป๊บนึงแซมสั้นแซมสั้นหลบหลีกไอ้เหี้ย
โอ้ยตาย
สับสนไม่ใช่เหรอ
โอเค
แซมสั้นเหรอแซมสั้น
ไอ้เหี้ยแซมสั้นนี่มันยาสระผมเหรอวะเหี้ย
เออ
ซันซิว
โอ้ยไอ้สัตว์ไกลกันอยู่นะ เออซันซิวกับแซมสั้น
อึ้งถามนี่ไม่ตายอึ้ง
อืม
ไอ้เหี้ยอย่า
เพี้ยนกูเยอะไอ้สัตว์
อย่าเอาอารมณ์ลงมาเล่น
หาเรื่องตายเหรอฮะมึงมาหาแม่เซิร์งมึงหาเพื่อนตายเหรอ
เออเออ
มึงดูองครักษ์เต็ม
มึงดูองครักษ์พิทักษ์หีไอ้สัตว์รู้จักเปล่า
อุ้ย
ไอ้ตาสามตัวก็พอไม่เอากูไม่พอเราสามตัวมากกว่านี้
นี่ธนู
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะธนูเหรอวะ
มึงมาทำไมแข่งจังหวะนี้
เออมาทำไมไอ้บ้านนาไอ้สัตว์ตายไป
น้องไม่ต้องกลับคืนมา
มนแคนดิ
ไอ้มนแคน
มนแคนธนูที่เหี้ยธนูยิงฟรีเฉียบสัตว์กนกแม่งก็วิ่งอ้อมอยู่นั่นแหละ
ธนูแม่งเหี้ยตีแต่ตัวอื่นอะไรเหี้ยธนูเยอะแยะไอ้สัตว์ไม่ตี
แล้วธนูไม่ตีวิ่งอ้อมอยู่นั่น
ไอ้เหี้ย
ไปตีมันเมื่อกี้เนี่ยวิ่งไปตายตรงตีนมันเลย
โอ้สะท้อน
สวยสวยสวย
แล้วตายตีนมันดิเหี้ยวิ่งไปเหี้ยมันยิงตั้งหลายดอกแล้วกว่าจะไปตีมัน
กว่าจะตีมันโอ้โหโคตรพ่อมึงเยอะ
โอ้โหเหี้ยกูแทง
พอติด
โย
โอ้โหทอน
สะทอน เออแข็ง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 ปานไอ้เฮียปานไม่มาพ่อมึงโอเคปานมาแล้วเอ้าจบแล้วเหรอ
จบสักที
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมายความว่าไงวะเฮ้ยจบสักทีเนี่ย
โคตรทรมานอ่ะเออเปิดดีอ่ะ
เป็นอะไร